108ของลุมพินีได้กับนำพลนะแล้วก็122ได้มา4ครั้ง ก็กลับมาครั้งนี้ตั้งใจจะเอา126อีกสักเส้นถ้าเรามีความตั้งใจ เราต้องไปได้ดูอย่างยศฟอร์แมนเขายังไปได้ นี่ซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ 100% ครับ
มั่นใจในพลังกำหมัดของผม กะน็อกวังจันทร์ให้ได้ ชนะน็อกเก่งยกที่สี่ อย่าให้ดูถูกมวยรุ่นน้องนะฮะ
มาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้ครับมวยไทยสถานโลกนำท่านมาพบกับคู่มวยที่แหมอย่ากระพริบตา
ครับ
Wangchannoi ส.ศิรดาไอหมัด36วิ
ครับก็เดิมทีนั้นหมัด33วิครับแต่ตอนนี้ร่างกายผุผ่อนไปหน่อยก็เลยเพิ่มเป็น36วิ
ครับ บวกให้อีก3วิ
ครับ
นะก็เลยเป็นไอหมัด36วิ
ครับ
วันนี้ต่อยกับนักชกรุ่นน้องครับ Jirapong สิทธิ์กลยุทธ์รายนี้นี่รุ่นน้องก็จริงแหมแต่ฟอร์มการชกอาวุธที่ออกหนักหน่วงรุนแรงเหลือเกินครับ
ครับเป็นมวยที่ได้ชื่อว่ามวยร้อนแรงและก็ติดตาแฟนมวยมาโดยตลอด
เป็นดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงแบบสุดๆในขณะนี้
ครับทางด้าน Jirapong นั้นก็มิสเตอร์ปูนครับทายาทของสนองรักวานิชเป็นผู้ถอดมงคล ส่วนทางฝ่าย Wangchannoi นั้นอาจารย์สุรัตน์สิงห์หล่อครับ
ครับก็ไปอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อการฟิตซ้อมครับอยู่ที่อาจารย์สุรัตน์ความเชื่อถือของแฟนมวยบอกว่า 100%
ครับช่วงนี้ก็กะว่าจะเอาแชมป์เฟเธอร์เวทอีกรุ่นหนึ่ง
จากการสัมภาษณ์ของ Wangchannoi โอ้ได้มาหลายรุ่นหลายเส้นครับอยากจะขอ126อีกสักหนึ่งเส้น
ครับแต่วันนี้ต้องดูให้ดีครับจะสกัดรุ่นน้องอย่าง Jirapong ได้หรือไม่
ครับมวยคู่นี้ชกกันเมื่อวันศุกร์ที่9มิถุนายนครับ รายการวันนั้นศึกวันทรงชัยครับ
นะนี่แหละครับรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่สักอย่างหนึ่งยังไม่รู้ว่าใครจะลงนะฮะเมื่อโดนหมัดขึ้นไป
เฉียบขาดครับอาวุธของ
นะ
Jirapong นี่หนักแรงครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายไล่ไปหมดครับ
ครับถึงแม้ว่าจะรุ่นน้องก็จริงครับแต่ว่าไม่มีการเกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับโอ้โดนเข้าไปแล้วรุ่นน้องนะครับโดนเข้าไปไอ้หมัด33วิ แต่พักนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ตามเป้าหมายเลยคุณ
ช่วงหลังนี่แหมเรื่องของหมัดนี่น้อยหน่อยแหมไปเน้นที่แข้งครับแข้งขวาเข่าในแหมพื้นเพจริงๆชกมาตอนเล็กๆนี่
ครับ
Wangchannoi นี่เป็นมวยที่เข่าในดุดันเข่าล้วนๆครับ
ครับพอต่อยไปต่อยมาจะเข้าฝัก ก็เลยต้องไปเล่นแข่งยาวๆไว้ก่อน นี่นักมวยโดยมากจะเป็นอย่างนั้นแหละไปเล่นแข้งเล่นฝีมือนะพอมวยเก่าเข้าไปแล้ว
จะเห็นว่าแข้งซ้ายของ Jirapong นี่หนักแรงครับแต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีไอ้หมัด36วิเลย
<laughs> ตอนนี้ดูนะเดี๋ยวใครจะน็อกใคร Jirapong นั้นเก่งมาน็อกวังจันน้อยให้ได้ในวันนี้เพื่อจะเรียกบารมีขึ้นไปมวยเป็นมวยแนวหน้านะ
พูดถึงว่าดูสถิติการชกของมวยคู่นี้หรือฟอร์มการชกแล้วไม่น่าจะครบ5ยกนะเพราะเป็นมวยหมัดหนักหมัดแรงด้วยกันทั้งคู่
ฮะ ครับก็ต้องมีใครต่อใครคนหนึ่งต้องลงเปแน่นอนนะตามสถิติที่ผ่านๆมาโอ้โหนี่ฮะจิ้มขวาลูกนี้ไปเต็มๆ Jirapong ถึงกับหน้าสะบัดเลย แต่แข้งซ้ายของแกก็ดีนี่โอ้โหวันนี้มาหมัดนะ
ครับ
รู้สึกว่าจะย้ำให้ Jirapong รุ่นน้องกลัวก่อนนะวังจันน้อยนี่ลูกขู่เขาเรียกลูกขู่ดี การให้น้ำของ Jirapong เป็นแชมป์เมืองสุรินทร์เก่า
ครับอาจารย์สุรักษ์เสียงหล่อ หัวหน้าคณะนี่ที่แรงเหลือเกิน
เป็นมวยแข็งนะ
ชมต่อยกที่3ครับ วังจันน้อยนี่ปัจจุบันนี้อายุ27 ปีครับ เป็นเด็กเกิดที่นี่ครับโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี โอ้ใช้ชีวิตการชกมวยมานานครับ14 ปี 140 กว่าครั้งครับ เป็นการใช้ชีวิตบนสังเวียนของวังจันน้อยสศิรดา
ครับก็เป็นมวยลพบุรีนะครับซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆในยุคนี้
ครับ
นะครับ
ยุคก่อนก็คงจะมีประกายแก้วลูกสก ก็รุ่นใหญ่ครับโด่งดัง
โด่งดังฮะ ถึงยุคนี้แล้วทางลพบุรีไม่ค่อยมีนักมวยนะคุณ
ยกให้กับวังจันน้อยแล้วครับที่ยืนหยัดอยู่ตอนนี้
ครับ
ไปดู Jirapong ครับ19 ปีเท่านั้นอ่อนกว่ากันหลายปีครับใช้ ชีวิตการชกมวยมาทั้งหมด6 ปีก็60 กว่าครั้งแล้วครับมีหนูเปิ้ลหรือคุณอมรรัตน์รักวานิชเป็นหัวหน้าคณะ
นี่เป็นบุตรสาวของสนองรักวานิชผู้ล่วงลับไปแล้ว นะครับก็มอบให้กับทายาทครับตอนนี้ก็มี3คนนะหนูเปิ้ลหนูปืนนะก็เรียกว่าเป็นผู้ดำเนินงาน สำหรับของค่ายเมืองสุรินทร์
ไปดูว่าเมืองสุรินทร์รายนี้นี่จะมีมวยเอกขึ้นมาอีกหรือเปล่าแม้ผ่านวังจันน้อยไปได้นี่ถือว่าเป็นมวยเอกขึ้นมาเลยนะ
เงินแสนทันทีฮะสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นดีเหมือนกัน อาวุธไม่ต้องห่วงครับออกแต่ละลูกนี่รุนแรงสำหรับ Jirapong ลูกนี้ฮะกวาดตรงนี้ วังจันน้อยถึงกับที่ว่าต้องเรียกว่า ทำหน้าทำตาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะลงลูกนี้ไป
โดนของหนักเข้าไปนี่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในด้านสภาพร่างกายถือว่าชกมานานนมเน
ครับ
แต่ถ้าชกได้แบบนี้นี่ก็ยังถือว่าต้องยกย่องวังจันน้อยครับ
ครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ แต่วันนี้รู้สึกจะคิดหนักนะ
ครับ
เจอกับ Jirapong ซึ่งเป็นมวยที่ติดตลอดนะครับต้องใช้กำลังใช้แรง แล้วแกต่อยถูกวิธีนะคือต่อยกับมวยเก่าๆนี่โดยมากต่อยลำตัวก่อน
ต้องเจาะไปก่อนที่ลำตัว
เจาะไป เพื่อให้เป็นการตัดแรงไปในตัวโอ้โหแข้งซ้าย
ที่สำคัญนี่มีแข้งซ้ายเสริมนี่สิสร้างความหนักใจให้กับ Wangchannoi โอ้ยตื้อโตลำตัวลูกนี้นี่
นี่ แม่
ยุบไปเลย
เนี่ยทำให้ Wangchannoi คิดหนักเลยครับ ต่อยเข้าไปอย่างนี้เข้าจุดโฟกัสนี่ฮะย้ำเข้าไปอีกแล้ว ต่อยตามสูตรเลยนะฮะ
ฮะ
ล่างบนแล้วก็ตามด้วยแข้ง Jirapong นี่เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มแรงนะครับ ดูครับแต่ว่ากระดูกนั้นเท่านั้นนะเป็นรอง Wangchannoi
กระดูกมวยนี่ถือว่าต่างชั้นกันเยอะครับ
แต่ว่าอาวุธไม่เป็นรองนะคุณปา
ไม่ครับหนักแรงครับซ้ายล้วนๆเลยแล้วลายนี้นี่ถ้ามั่นคงจิตใจไม่ยุบไม่ย่นเต็มสูบเมื่อไหร่แล้วก็น่าคิดครับธีรพงษ์ลายนี้นี่
น่าคิดแน่ ครับเหินศิลาทองเทรนเนอร์ของค่ายเด็กรักครับ ก็คุมซ้อม Wangchannoi โดยเฉพาะนี่ ลูกแม่ไม้เด็กใช้ศอก ดันไม่ใช้ศอก มิสเตอร์ออสน้องชายสนองรักมามิครับ นี่ก็เป็นเรียกว่าที่ปรึกษาของค่าย
มาว่ากันต่อยกที่4ใช้สูตรเดิมครับนำด้วยแข้งซ้ายเข้าไปก่อน Jirapong รุ่นน้องโอ้ยฟันศอกซ้าย Wangchannoi ก็วันนี้แม่ โต้ด้วยแข้งขวานี่ได้สวยครับ
ครับ ผมไม่ยอมง่ายๆครับรุ่นน้องจะมาผ่านผมนี่ ยังไงก็เราต้องสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดช โอ้ใช้ความเก๋าใช้เหลี่ยมใช้ฝีมือแล้ว Wangchannoi ตอนนี้ต้องออกเหลี่ยมนะ Jirapong เดินนะ แม่หายใจเป็นสูตรที่ต่อยกับมวยแก่นะ ครับก็ต้องติดแม่หายใจครับโอ้โหลูกนี้โดนเข้าไปสุดเลยนะครับ Wangchannoi โดนหมัดซ้ายของ Jirapong เข้าไปแถมด้วยแข้งจะหัก
อาศัยกระดูกมวยถึงผมจะแก่ผมก็แก่วิชา
ครับพวกแก่มะพร้าวห้าว
ครับ แก่มีไฟอย่างนี้ก็เรียกว่าแก่มีไฟครับ
ครับ โต้ตลอด พยายามโต้ไวครับใช้เหลี่ยมก็ช่วย Jirapong มันบุกเป็นพิรุธบุกแคมครับช่วงนี้ เพราะ
รับไปเยอะครับ Wangchannoi ในยกนี้ในช่วงนี้นี่สร้างความหนักใจและลำบากใจครับแม่แถมมาโดนเจาะลำตัวอยู่เรื่อยๆนี่ไม่ดีครับ
โต้พยายามแข้งขวาเขาโต้มาขวาเขาตึงไว้นะครับแต่ตอน Jirapong นี่ไม่มีการรีรอไม่มีความเกรงใจแต่รุ่นพี่รุ่นไหนผมไม่ฟังเสียงอาวุธออกเลยครับรายนี้เป็นลูกขยันลูกหนัก ลูกสำคัญที่เรียนให้ทราบครับจิ้มลำตัวนี่ฮะทำให้ Wangchannoi นี่เป็นละล้าละลังเหมือนกัน
คือผมบ้าง
ตั้งหลัก
หยุดครับไม่เข้าครับ Wangchannoi ต่อย Jirapong นี่ออกอาการเหมือนกันครับแต่ไม่ซ้ำไม่เติมไม่เข้าอย่างนี้ครับปล่อยโอกาสอย่างนี้นี่ผมว่าลำบากครับ
นาทีทองไม่เอาเป็นการผ่อนหรือเปล่าคุณศักดิ์เป็นนักมวยเก่าครับต้องผ่อนกำลังไว้สู้กันในยกท้ายๆ
Wangchannoi มีผ่อนแต่ Jirapong บอกผมมีอะไรผมไม่มีผ่อนครับผมสดๆไปเลย
สดสดสุดๆไปเลยครับนี่แหละครับมาแล้วซ้ายทั้งแถบติดเข้ามาอีก ติดเข้ามาตลอดครับแข้งซ้ายอีก Wangchannoi ก็บวกด้วยขวา
โดยเฉพาะเหตุการณ์ในช่วงนี้นี่ Wangchannoi นี่ตกมาเป็นรอง Jirapong อย่างเห็นได้ชัดครับ
ก็มีทั้งสุดทั้งโดนเต็มๆหลายหมัดนะครับ นะแฟนๆก็เห็นว่า Jirapong ได้เปรียบแน่ครับช่วงนี้ แต่จะแก้สถานการณ์ในยกต่อไปยังไงนะต้องไปดูเสือเก่าอย่าง Wangchannoi นี่เป็นยังไง
หมดยกที่ 4 ครับมาดูแล้วเหตุการณ์นี่ทำท่าจะขึ้นมาเป็นมวยเงินหลายแสนครับ Jirapong ภาพช้าครับ
นี่เป็นช่วงต้นยกนะฮะ Wangchannoi บุก เป็นการขู่แต่ลูกนี้ครับ แข้งซ้ายไปตามด้วยหมัดซ้ายลูกนี้ทำท่าจะลงเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ลงนะ
ครับ
อาศัยวิญญาณ
แค่สุดครับแค่สุด